สำหรับอีกชิ้นหนึ่งที่อยากจะเอามาโชว์วันนี้นะครับก็คืองานเบญจรงค์ซึ่งเป็นงานเบญจรงค์รุ่นประมาณร.4 ร.5 นะครับ ชิ้นนี้เป็นโถฝา มีความพิเศษตรงที่ว่า1ลวดลายนะครับชิ้นนี้จะเป็นงานเทพนมสิงห์มหาไทยซึ่งต้องบอกเป็นของที่มีน้อยมากแล้วก็เป็นทรงโถด้วยและยอดเนี่ยเป็นจุกเป็นฉัตรดอกบัวซึ่งก็ต้องบอกว่าชิ้นนี้เรื่องของชิ้นงานรูปทรงก็ต้องเป็นของหายากนะครับโดยเฉพาะเรื่องของสีสันน้ำเคลือบต้องบอกว่าชิ้นนี้น้ำเคลือบยังคงใสปิ้งเลยเหมือนกับเป็นงานที่ไม่ได้ใช้งานเลยอยู่ในตู้โชว์อย่างเดียวเลยนะครับ ลายเบญจรงค์ลายเทพนมเนี่ยมันมี pattern มาตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้วนะครับพอมาถึงในสมัยรัตนโกสินทร์เนี่ยต้องบอกว่ามันมีการนำลายสัตว์ป่าในหิมพานต์เนี่ยเข้ามาประยุกต์มาเขียนในบนเครื่องถ้วยค่อนข้างที่จะมีความหลากหลายมากกว่านะครับโดยเฉพาะลายสิงห์มหาไทยเนี่ยก็ถือเป็นของสูงมีจำนวนไม่มากนะครับ ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของสภาพนะครับต้องบอกว่าชิ้นนี้สมบูรณ์ 100% เลยไม่มีบิ่นไม่มีร้าวเราจะสังเกตว่างานเบญจรงค์ในยุคหลังๆมาโดยประมาณช่วงยุคร.4 ร.5 เนี่ยตัวกระเบื้องเองเนี่ยมันมีความเจริญในเรื่องของการผลิตขึ้นมาแล้วสังเกตว่าเนื้อกระเบื้องจะขาวกระเบื้องจะมีคุณภาพดีมีความแกร่งด้านในของโถเนี่ยสังเกตดูน้ำเคลือบมันจะใสมากแวววาวมากนะครับ อีกจุดหนึ่งก็คือที่ก้นภาชนะมันมีความเป็นแพทเทิร์นแบบหนึ่งของเบญจรงค์รุ่นหลังๆมานะครับ